อยากจะขอแนะนำสำหรับน้ำมันสนเข็มแดงนะคะ จากประเทศเกาหลี สำหรับตัวนี้ใช่ไหมคะก็เป็นน้ำมันสนเข็มแดง 100% เลยนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ อยากจะขอบอกว่า กล่องนี้นะคะเป็นของบริษัทซัมซุงเห็นไหมคะซัมซุงที่ทำโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เขาทำส่งนะคะที่อเมริกาด้วย แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นด้วยอังกฤษแล้วก็จีนนะคะ ที่ประเทศเกาหลีก็ส่วนใหญ่ก็จะขายอยู่ที่ร้านยานะคะขอบอกว่าแพงมากๆเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็สามารถกินได้ทั้งหมด 6 เดือนนะคะ มี 180 แคปซูลนะคะ ก็วิธีการกินเนาะวิธีการกินก็กินวันละ 1 เม็ดนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารใช่ไหมคะที่ ก็คือแนะนำว่าให้กินอาหารเสร็จแล้วก็ กิน ตัวนี้ได้เลยนะคะ กินตัวนี้ทันทีนะคะ หรือว่าจะกินก่อนนอนก็ได้นะคะ กินอาหารแล้วก็หรือว่ากินก่อนนอนก็ได้นะคะ ก็ตอนนี้แม่ค้าก็กำลังกินอยู่แล้วก็ซื้อไปให้พ่อให้แม่กินด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะมีทั้งหมด 180 แคปซูลกินได้ 6 เดือนเลยนะ คุ้มค่าจริงๆนะคะ ราคานะคะ ราคาเอาไว้ ดูใต้ภาพหรือในโพสต์แล้วกันนะคะ เพราะว่าอาจจะมีขึ้นมีลงวันนี้ก็จะขอแนะนำเป็นสรรพคุณแล้วกันนะคะ ก็กล่องแดงๆตัวนี้นะคะ ในนี้ ก็จะเป็นแคปซูลนะคะ เป็นแคปซูล 1 แคปซูลมี 10 เม็ดนะคะ มี 10 เม็ด ซึ่ง 1 กล่องนี้นะคะ มีนะคะ มี 3 แคปไม่ใช่ค่ะ มี 3 แผงนะคะ มี 3 แผงนะคะ แล้วก็กินได้แผงละ 10 วันเนาะ ก็ทั้งหมด 30 เม็ดก็กินได้ 1 เดือนนะคะ ก็มี 6 กล่องนะคะ แดงๆนี่ 6 กล่องนะคะ ก็นับไปเลยค่ะ กล่องละ 1 เดือน 1 เดือนก็คือทั้งหมด 6 เดือนนะคะ ก็ เปิดไว้แล้วกันเนาะ ค่ะอยากจะเล่าประวัติกันสักนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วคนเกาหลีเขาก็นิยมกิน น้ำมันสนเข็มแดงเนี่ยก่อนที่จะมากินโสม ด้วยนะคะมาก่อนที่จะมากินโสมซะอีกนะคะ ก็น้ำมันสนเข็มแดงเนาะก็ มีสรรพคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเรื่องโรคหลอดเลือดนะคะ จากการเกาะตัวของไขมันคือช่วยย่อยไขมันคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดมะเร็งด้วยนะคะ มีสารต่อต้าน มะเร็งแล้วก็สารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ที่ทำให้ก่อเกิดมะเร็งนะคะ ช่วยส่งเสริมนะคะ ระบบคุ้มกันนะคะในร่างกายด้วยนะ ก็ แล้วก็ให้สามารถต้านทานสิ่งแปลกปลอมได้ ไม่ว่าจะเป็นปรสิตหรือว่าแบคทีเรียนะคะ ก็ มีประโยชน์มากมายเหลือเกินนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะบอกทั้งหมดเลยดีกว่าเนาะก็อยากจะให้ทุกคนนี้ ลองมากินดูลองมากินดูแม่ค้าก็กำลังกินและส่งให้พ่อให้แม่กินด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ต่อ สามารถต้านนะคะต้านพวกเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะ เชื้อรายีสต์แล้วก็ไวรัส ซึ่งเป็นสาเหตุของความเจ็บป่วยนะคะ ช่วยเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดแดงลดความดันโลหิต แล้วก็ชำระล้างเลือด อวัยวะภายในและทางเดินอาหาร ช่วยกำจัดปรสิตเชื้อรานะคะแคนดิดานะคะไวรัสนะคะอาจจะไม่รู้จักชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้รู้ไว้ว่าต้านไวรัสแล้วกันนะคะ ในกระเพาะอาหารเราด้วยนะคะ พวกเชื้อราในเล็บนะคะ แล้วก็เชื้อราชนิดอื่นๆ ออกจากร่างกายด้วยนะคะบำรุงรักษาผิวพรรณและก็ความงามด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอริ้วรอยนะคะ หากรับประทานเป็นประจำทุกวันนะคะน้ำมันสนเข็มแดงนะคะ จากประเทศเกาหลียังช่วยชำระล้างเลือดแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์นะคะ ในร่างกายนะคะ ในร่างกายรวมทั้งชะลอนะคะ ความแก่ด้วยทำให้ความรู้สึกอ่อนเยาว์ขึ้นในทันทีนะคะ นอกจากนี้ยังช่วย กระชับผิวหนังนะคะ ส่วนที่หย่อนคล้อยนะคะ หากรับประทานเป็นประจำทุกวันนะคะ ควบคุมแล้วก็ยับยั้งการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ กระตุ้นระบบเผาผลาญแล้วก็ระบบเอนไซม์นะคะ ด้วยการบำรุงเลือดนะคะ ช่วยลดความดันโลหิตด้วยการชำระล้างหลอดเลือดทั่วร่างกายของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของ ต่อมไทรอยด์ด้วยนะคะ แล้วก็รักษาภาวะโรคอ้วนอาการ โรคอ้วนนะคะ อาการ อาหารไม่ย่อยแล้วก็โรคอื่นๆ แล้วก็เพิ่มความเป็นด่างให้กับเลือดด้วยนะคะ นี่แหละเม็ดใสๆตัวนี้แหละ ก็น้ำมันสนเข็มแดงเนาะจากประเทศเกาหลีอุดมไปด้วยสารคลอโรฟิลล์จากธรรมชาติด้วยนะคะ ซึ่งทำหน้าที่คล้ายกับฮีโมโกลบินนะคะโกลบินที่คอยลำเลียงออกซิเจนในเลือดนะคะ โดยสาร คลอโรฟิลล์จะซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ เพื่อลำเลียง สารอาหารไปยังเซลล์ต่างๆ ในร่างกายนะคะสนเข็มแดงจากประเทศเกาหลีนะคะ เป็นพืชที่มีสรรพคุณชั้นยอดเลยค่ะ ในการเพิ่มระดับคลอโรฟิลล์นะคะธาตุเหล็กเบต้าแคโรทีน โปรตีนวิตามิน A และก็รูตินนะคะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบทางธรรมชาติเหล่านี้ในน้ำมันสนแดงจากประเทศเกาหลีนะคะ ตัวนี้ก็ล้วนผ่านการพิสูจน์แล้วว่ามีคุณประโยชน์มากมายต่อกระบวนการต่างๆ ในร่างกายนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะช่วยเปลี่ยนนะคะ ผมหงอกให้กลับมาเป็นผมสีเดิมตามธรรมชาติด้วยนะคะ อีก แล้วก็ยังสามารถใช้ในการปลูกผมใหม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะทำให้ น้ำมันก็อยากจะบอกว่าน้ำมันสนเข็มแดงจากประเทศเกาหลีเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดความลับแห่งความงามเลยค่ะ เป็นยาอายุวัฒนะ แล้วก็ยาต้านความชราทั้งในประเทศเกาหลีและประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลานานหลายปีนะคะ ก็หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่โสมโสมโสมนะคะโสมนี่ก็มาหลังน้ำมันสนแดงนะคะ จะบอกให้นะคะ ก็ใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อผ่านดิฉันได้นะคะ ก็ เป็น pre-order เนาะ pre-order ก็หมายถึงว่าสั่งวันนี้ไม่ใช่ว่าได้พรุ่งนี้นะคะ อย่างเช่นว่าแม่ค้าบอกว่าโอเคสั่งได้ทุกๆต้นเดือนหรือโอนจองไว้ก่อนนะคะ ทุกๆต้นเดือนก็จะส่งให้ทุกๆคนนะคะที่สั่งมานะคะ ก็ลองเอาไปกินไปกินซื้อไปกินดูนะคะ มีคนนึงนะคะที่เป็นลูกค้านะคะ เคยเป็นลูกค้านะคะของเพื่อนนะคะเขาก็ ไขมันเกาะตับเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ไปพบแพทย์บ่อยๆนะคะเขาก็ ไม่รู้จะยังไงควบคุมอาหารแล้วก็แล้วอะไรแล้วก็แล้วกินยาหมอแล้วก็แล้วนะคะ ตรวจไปก็ไขมันก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้มีคนแนะนำนะคะ ให้กินน้ำมันสนเข็มแดงนี่แหละจ้ะเขาก็เลยไปกินประมาณเซตหนึ่งก็คือ6เดือนเนาะเขาก็ไปตรวจนะคะ ตรวจกับหมอหมอบอกว่า เขาก็คิดว่าเกี่ยวกับการควบคุมอาหารหรือกินยาเนาะเขาก็บอกว่าดีมากเลยนะคนป่วยนะที่มีวินัยในการกินยาหรือว่าเกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนักนะ ควบคุมอาหารไม่ใช่ควบคุมน้ำหนักควบคุมอาหารก็ เขาบอกว่าเขากินตัวนี้แหละค่ะกินน้ำมันสนเข็มแดงหมอบอกว่าดีมากๆเลยตัวนี้เป็นสมุนไพร ของเกาหลีที่ดีอีกตัวหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่ากินแล้วดีก็กินต่อไปนะก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ก็เลยทำให้ตัวเองอยากลองกินอยากลองดูว่าตัวเองก็อายุเลข3แล้วก็ไม่เคยแบบดีท็อกเกี่ยวกับสารดีท็อกเกี่ยวกับร่างกายอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนี้ก็กินเข้าไปมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ยาปฏิชีวนะเนาะแล้วก็กินมันไม่ได้แบบตกค้างในร่างกายเราอะ แล้วก็เป็นสมุนไพรกินได้ตลอดคือไม่มีผลข้างเคียงด้วยนะคะก็ลองกินกันดูเนาะลองซื้อไปดูนะคะ จะซื้อแบบ ยกกล่องเลยก็ได้หรือว่าจะซื้อแบบ กล่องเล็กๆนี้ก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าซื้อไปทั้งหมดนี่แหละซื้อไปทั้ง6เดือนนี่แหละคือกินแค่เดือนหนึ่งมันก็อาจจะเห็นผลได้นิดหน่อยเนาะ ใช่ๆก็แนะนำซื้อไปหมดเลยนะคะ ก็บางทีการ เอามาจากต่างประเทศมันก็อาจจะมาลำบากนิดนึงเนาะก็เลยอาจจะมีแต่กล่องข้างในเอาไปให้นะคะไม่ใช่ของปลอมนะคะแค่เอากล่องข้างนอกมันออกแล้วมันหนักเนาะมันหนักแล้วก็มัน ฝากเขาอะไรลำบากอย่างนี้นะคะแม่ค้าก็เอามาลำบากโอเคนะคะอยากแนะนำมากจริงๆอยากให้ลองจริงๆนะคะก็คือแบบสวยจากข้างในอ่ะ คือเราซื้อครีมนู่นนี่นั่นมาทาอะไรอย่างเงี้ยหน้ามันก็ไม่ค่อยดีขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อเลือดเราไม่ดีข้างในใช่ไหมมันก็ทำให้ผิวพรรณเราไม่ดีเหมือนกันก็ดังนั้นก็ให้ทั้งดูแลทั้งภายในด้วยเนาะแล้วก็เลยดูแลทั้งข้างนอกด้วยโอ้ยิ่งจะทำให้ผิวสวยยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ทุกคนติดตาม